มีสิ่งหนึ่งที่หลายคนสงสัยเสมอ ทำไมคนที่รวยที่สุดในโลกถึงไม่ค่อยมีเงินสดอยู่ในบัญชีเหมือนเรา ทำไมพวกเขาถึงไม่เก็บเงินเอาไว้เผื่อความปลอดภัย เพื่อเหตุฉุกเฉิน เพื่ออนาคต ทำไมคนที่มีเงินนับหมื่นล้าน กลับเก็บเงินสดน้อยกว่าคนทั่วไปที่มีรายได้หลักหมื่นต่อเดือนด้วยซ้ำ แล้วเหตุผลจริงๆ คืออะไร เรื่องนี้ถ้าฟังผิวเผินจะเหมือนเป็นเรื่องย้อนแย้ง แต่ถ้าคุณเข้าใจแก่นแท้ของมัน คุณจะไม่กลับไปคิดเรื่องเงินเหมือนเดิมอีกเลย และนี่คือจุดเริ่มต้นที่อาจเปลี่ยนชีวิตทางการเงินของคุณแบบพลิกฝ่ามือ เพราะมหาเศรษฐี เขาไม่ได้เล่นเกมเดียวกับคนทั่วไป เขาไม่ได้ใช้กติกาเดียวกับคนส่วนใหญ่ และเขาไม่ได้มองเงินสดในแบบที่เรามองเลยแม้แต่นิดเดียว ลองจินตนาการตามต่อไปนี้ เงินสดสำหรับคนส่วนใหญ่คือความปลอดภัย แต่สำหรับมหาเศรษฐี เงินสดคือความเสี่ยง ใช่ ฟังไม่ผิด เงินสดที่เราเก็บสุดชีวิตเพื่อให้รู้สึกอุ่นใจ คือสิ่งที่มหาเศรษฐีพยายามลดให้เหลือน้อยที่สุด เพราะอะไร เพราะพวกเขารู้ความจริงที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ เงินสดไม่มีค่าคงที่ เงินสดไม่เติบโต เงินสดเสื่อมมูลค่า เงินสดถูกความกลัวขังไว้ เงินสดทำให้คุณพลาดโอกาส และสำคัญที่สุด เงินสดไม่เคยทำให้ใครกลายเป็นมหาเศรษฐี ลองคิดตามอย่างช้าๆ ในโลกที่เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นทุกปี ในโลกที่ค่าเงินลดลงแบบเงียบๆ ในโลกที่เศรษฐกิจหมุนเร็วเหมือนรถไฟความเร็วสูง คำถามคือ เงินสดที่คุณเก็บไว้เฉยๆ มันกำลังพาคุณเดินหน้าหรือถอยหลัง มหาเศรษฐีเข้าใจว่า ทุกนาทีที่เงินถูกจอดนิ่ง เงินกำลังไปลงทีละนิด และทุกนาทีที่เงินถูกวางผิดที่ คุณกำลังสูญเสียโอกาสที่ไม่มีวันย้อนกลับมาอีกเลย คนทั่วไปทำงานหาเงิน แต่เงินที่พวกเขาเก็บไม่ได้ทำงานให้พวกเขาเลย มันแค่นอนเฉยๆอยู่ในบัญชี เหมือนคนตกงานที่ไม่สร้างประโยชน์ใด ๆ แต่มหาเศรษฐีคิดต่าง เขาเชื่อว่าเงินสดคือเชื้อเพลิง แต่ไม่ใช่เป้าหมาย เงินสดคือสิ่งที่ต้องใช้เพื่อไปซื้ออิสรภาพ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องสะสม เขาสนใจสิ่งที่สำคัญกว่า ไม่ใช่จำนวนเงินสดที่ถืออยู่ แต่คืออำนาจของเงินในการสร้างเงินเพิ่ม และนี่คือกฎเหล็กของคนรวยที่คนทั่วไปไม่รู้ เงินที่ไม่ถูกนำไปสร้างมูลค่า เท่ากับเงินที่ไร้ความหมาย พวกเขาจึงไม่ยึดติดกับการมีเงินสดเยอะๆ แต่กลับถามตัวเองเสมอว่า เงินก้อนนี้วางไว้ตรงไหนแล้วจะโตมากที่สุด วางไว้ตรงไหนแล้วเสี่ยงน้อยที่สุด วางไว้ตรงไหนแล้วจะสร้างผลตอบแทนไปอีกหลายสิบปี ในขณะที่คนทั่วไปกลัวการลงทุน กลัวความเสี่ยง กลัวความไม่แน่นอน มหาเศรษฐีกลับกลัวอย่างเดียวคือ การปล่อยให้เงินหยุดนิ่ง เพราะเขารู้ว่าเงินที่อยู่นิ่งๆ ไม่เคยพาใครหนีจากความจนได้ และถ้าคุณเริ่มเห็นภาพ คุณจะเข้าใจว่าทำไมคนรวยถึงรวยขึ้นเรื่อยๆ และทำไมคนส่วนใหญ่ถึงเหมือนวิ่งอยู่ที่เดิม แม้จะทำงานหนักขึ้นปีแล้วปีเล่า เงินสดคือภาพลวงตา มันดูเหมือนให้ความมั่นคง แต่มันกำลังพรากความมั่งคั่งในระยะยาวไปอย่างเงียบๆ ในขณะที่คนส่วนใหญ่ใช้เงินสดเพื่อซื้อความสบายใจ มหาเศรษฐีใช้เงินสดเพื่อซื้อความเติบโต คุณอาจเคยได้ยินว่า คนรวยไม่มีเงินสด เพราะเขามีทรัพย์สิน เขามีหุ้น เขามีธุรกิจ เขามีอสังหา เขามีระบบ เขามีเครื่องจักรผลิตเงินที่ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ความจริงลึกกว่านั้นมาก ไม่ใช่เพราะเขารวยแล้วจึงลงทุน แต่เพราะเขาไม่กักเงินสดตั้งแต่ก่อนรวย เลยทำให้เขาได้มีโอกาสโตเร็วกว่าคนอื่น นี่คือความแตกต่างที่เปลี่ยนชะตาชีวิตของคนสองกลุ่ม คนที่เก็บเงินสดไว้เฉยๆ กับคนที่ใช้เงินสดให้ทำงานแทนเขา ถ้าคุณใช้เวลาฟังต่อไปเรื่อยๆ คุณจะเข้าใจทุกมุมความคิดของมหาเศรษฐี ตั้งแต่เหตุผลที่แท้จริง ว่าทำไมเขาไม่ถือเงินสด ไปจนถึงวิธีคิดลึกๆ ที่จะเปลี่ยนวิธีจัดการเงินของคุณชั่วชีวิต และนี่เพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เงินสดทำให้คนส่วนใหญ่รู้สึกเหมือนคุมชีวิตได้ แต่ความรู้สึกนั้นเป็นเพียงมายา เป็นภาพปลอดภัยที่สมองสร้างขึ้น เพื่อทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังทำถูกต้อง เหมือนการเก็บของมีค่าทั้งหมดไว้ในบ้าน ทั้งที่บ้านไม่ได้ปลอดภัยที่สุด แต่เรากลับรู้สึกคุ้นเคยกับมัน ก็เลยยึดติดกับมัน มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่ได้รักเงินสดหรอก พวกเขารักความรู้สึกควบคุมชีวิตได้ต่างหาก แต่มหาเศรษฐีรู้ว่าความรู้สึกนี้คือกรง กรงที่ขังคนไว้ให้เดินวนอยู่ในเส้นทางเดิมๆ ในมุมของคนรวย การถือเงินสดเยอะ คือการยอมรับการสูญเสียแบบแน่นอน เหมือนคุณกำลังถือก้อนน้ำแข็งยักษ์ที่กำลังละลายไม่หยุด ต่อให้คุณกอดมันแน่นแค่ไหน มันก็จะเล็กลงเรื่อยๆ คุณจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันหายไปเท่าไหร่ จนกว่าจะสายเกินไป แต่คนที่เข้าใจระบบการเงินจริง ๆ จะไม่ยอมถือของที่ละลายทุกวันแบบนั้น พวกเขาเอามันไปแปลงให้เป็นสิ่งที่ไม่ละลาย หรือดีกว่านั้นทำให้มันโตขึ้น เพราะคนรวยเข้าใจการทำให้เงินคงมูลค่า และการทำให้เงินเพิ่มมูลค่า ซึ่งเป็นสองสิ่งที่คนทั่วไปไม่ค่อยทำ คุณสังเกตไหมว่า คนที่จนที่สุดมักเก็บเงินสดมากที่สุดในสัดส่วนชีวิตของเขา แต่คนที่รวยที่สุดกลับเก็บเงินสดน้อยที่สุด มันเป็นภาพสะท้อนว่า ความรวยไม่ได้ขึ้นกับจำนวนเงินที่คุณมี แต่ขึ้นกับพฤติกรรมที่คุณมีต่อเงิน พวกเขาคิดแบบนี้ ถ้าฉันปล่อยเงินไว้นิ่ง ๆ ฉันกำลังยอมให้เงินฉันตาย แต่ถ้าฉันปล่อยเงินให้ไหลหมุน เขากำลังมีชีวิต มหาเศรษฐีไม่มองเงินสดเป็นทรัพย์สิน เขามองมันเป็นเครื่องมือชั่วคราว เหมือนช่างไม้ที่ใช้ค้อน ค้อนมีประโยชน์ตอนใช้งาน แต่ไม่มีใครสะสมค้อนเป็นร้อยๆด้ามเพื่อความรวย เงินสดก็เหมือนกัน เก็บไว้เฉยๆไม่ได้สร้างมูลค่า มันมีหน้าที่แค่ใช้เพื่อเปลี่ยนสถานะของชีวิต อีกเรื่องที่น่าสนใจคือ มหาเศรษฐีไม่ใช้เงินสดเพื่อให้ชีวิตปลอดภัย เขาใช้ความรู้เพื่อสร้างความปลอดภัย ในขณะที่คนส่วนใหญ่ใช้เงินเพื่อป้องกันความเสี่ยง แต่มหาเศรษฐีใช้ความเข้าใจเพื่อคุมความเสี่ยง เขารู้ว่าเงินสดเป็นสิ่งที่เสี่ยงที่สุด เพราะมันไม่ป้องกันอะไรเลย มันไม่ได้ช่วยให้คุณรวยขึ้น มันไม่ได้ป้องกันคุณจากเงินเฟ้อ มันไม่ได้ทำให้คุณเติบโต มันไม่ได้ต่อสู้ให้คุณ มันไม่ได้ทำงานให้คุณ มันแค่อยู่เฉยๆ และลดค่าลงไปเรื่อยๆ นี่คือสิ่งที่มหาเศรษฐีเข้าใจเร็วกว่าคนทั่วไปหลายสิบปี การเก็บเงินสดคือการเดินช้าในโลกที่ทุกอย่างวิ่งเร็ว การเก็บเงินสดคือการป้องกันตัวด้วยโล่ไม้ในสนามรบที่ทุกคนใช้โล่เหล็ก การเก็บเงินสด คือการขุดหลุมฝังเงินตัวเองอย่างช้าๆ โดยไม่รู้ตัว ลองคิดตาม ทำไมเศรษฐีชอบซื้อหุ้น เพราะหุ้นคือการถือส่วนหนึ่งของธุรกิจ ธุรกิจที่ทำงานได้แม้เจ้าของนั่งเฉยๆ ธุรกิจที่สร้างรายได้แม้เจ้าของจะหลับ ธุรกิจที่โตได้แม้เจ้าของจะไม่ได้เพิ่มเวลา แต่นั่นคือเงินสดที่ถูกแปลงเป็นเครื่องจักรผลิตเงิน ถ้าคุณถือเงินสดไว้เฉยๆ เงินไม่เคยผลิตเงินให้คุณ แต่ถ้าคุณถือธุรกิจ เงินจะผลิตเงินให้คุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มหาเศรษฐีจะถามคำถามหนึ่งก่อนตัดสินใจทุกครั้งว่า เงินก้อนนี้จะไปเติบโตที่ไหนมากที่สุด คนทั่วไปถามว่า เสี่ยงไหม จะขาดทุนไหม จะเสียเงินไหม แต่คนรวยถามว่า โอกาสในการโตอยู่ตรงไหน ฉันควบคุมความเสี่ยงได้อย่างไร กำไรระยะยาวคืออะไร นี่คือความต่างของคำถาม และความต่างของคำถามก็สร้างความต่างของชีวิต ความคิดของมหาเศรษฐีเกี่ยวกับเงินสด ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเขามีเงินเยอะ แต่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เขายังไม่มีอะไรเลย เขารู้ว่าการเก็บเงินเฉยๆ ไม่ได้ทำให้เขาออกจากจุดที่เขายืนอยู่ การเก็บเงินเฉยๆ ไม่ได้ทำให้เขามีอิสรภาพ การเก็บเงินเฉยๆ ไม่ได้ทำให้เขาเพิ่มตัวเลือกในชีวิต ในขณะที่คนทั่วไป มักคิดว่าการเก็บเงินคือการทำให้ชีวิตดีขึ้น แต่ความจริง เงินไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้นเลย ถ้ามันไม่ถูกใช้อย่างถูกวิธี คุณสังเกตไหมว่า คนจำนวนมากทำงาน สิบยี่สิบ ปี มีเงินเก็บ แต่ชีวิตยังเหมือนเดิม ความเครียดก็ยังเหมือนเดิม ความกลัวก็ยังเหมือนเดิม คุณภาพชีวิตก็ยังเท่าเดิม เพราะเขาเก็บเงินสด แต่ไม่ได้เก็บทรัพย์สิน เขาเก็บตัวเลขในธนาคาร แต่เก็บไม่เก็บการเติบโต คนรวยไม่ต้องการเงินสดเยอะ เขาต้องการระบบที่ทำให้เงินไม่หยุดโต และเพราะแบบนี้เขาถึงไม่กลัวเงินหมด เพราะเขามีเครื่องจักรที่ผลิตเงินดีกว่า การมีเงินสดเป็นกองกอง ในขณะที่คนทั่วไปมีเงินสดไว้ใช้ มหาเศรษฐีมีเงินไหลเข้าตลอดเวลา นี่คือเหตุผลที่เขาไม่ต้องเก็บเงินสด เพราะรายได้ที่ไม่หยุดไหล ให้ความปลอดภัยมากกว่า เงินก้อนที่นอนนิ่ง และที่ลึกไปกว่านั้น มหาเศรษฐีรู้ว่า โอกาสมักจะมาหาคนที่มีสภาพคล่องทางความคิด ไม่ใช่สภาพคล่องทางเงินสด และสภาพคล่องทางความคิด เกิดจากความรู้ ความเข้าใจ และความกล้าที่จะขยับก่อนคนอื่น เงินสดไม่เคยสร้างความกล้า แต่วิสัยทัศน์ทำได้ ความรู้ทำได้ ประสบการณ์ทำได้ และนี่คือจุดที่คนทั่วไปไม่ค่อยเห็น พวกเขาคิดว่าเงินสดจะปกป้องพวกเขา แต่ความจริงคือ เงินสดทำให้เขากลัวใช้ กลัวลงทุน กลัวขยับ กลัวเสี่ยง จนสุดท้ายกลายเป็นคนที่ไม่กล้าทำอะไรเลย เพราะกลัวเงินหมด แต่คนรวยคิดกลับกัน เขารู้ว่าการกลัวเกินไปคือสิ่งที่ทำให้เงินหมดเร็วที่สุด และการไม่ขยับคือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าการถือเงินสดเยอะๆ คือการตัดโอกาสของตัวเอง เพราะเมื่อคุณถือเงินสด คุณจะรู้สึกว่าคุณมีอะไรรองรับ แต่ความรู้สึกนี้เองคือสิ่งที่ทำให้คุณนิ่ง ทำให้คุณไม่ขยับ ทำให้คุณไม่เติบโต ทำให้คุณพอใจอยู่กับโซนเดิมๆ เหมือนคนที่มีเสื้อชูชีพแล้วไม่กล้าลงน้ำลึก เพราะคิดว่าตัวเองจะจมน้ำทันทีถ้าถอดมันออก แต่คนรวยเรียนรู้ว่าความปลอดภัยที่แท้จริงไม่ใช่การมีเสื้อชูชีพ แต่คือการว่ายน้ำให้เป็น การเข้าใจน้ำ การควบคุมแรงกดดัน การใช้กระแสน้ำให้พยุงตัวได้ และสุดท้ายคือการว่ายเร็วพอ จนไม่มีความกลัวเหลืออยู่ ในมุมของคนรวย เงินสดคือสิ่งที่คุณถือไว้ เพราะคุณยังกลัว แต่ทรัพย์สินคือสิ่งที่คุณถือไว้ เพราะคุณรู้ คุณรู้ระบบที่มันทำงาน คุณรู้ตรรกะของมัน คุณรู้ว่ามันสร้างมูลค่าได้อย่างไร คุณรู้ว่ามันโตได้อย่างไร คุณรู้ว่ามันจะพาคุณไปที่ไหนในระยะ ห้า ปี สิบ ปี หรือ ยี่สิบ ปีข้างหน้า และนี่แหละคือสาเหตุที่มหาเศรษฐีไม่กลัวการไม่มีเงินสด เพราะเขาไม่เคยขาดระบบผลิตเงิน เขาไม่เคยปล่อยให้ชีวิตพึ่งพาเงินก้อนที่กำลังละลาย เขาสร้างทางเดินใหม่ที่มีรายได้ไหลเข้าตลอด ไม่ว่าเศรษฐกิจดีหรือเลวร้ายแค่ไหน ลองนึกภาพตาม คนทั่วไปมีเงินเดือน เดือนหนึ่งเข้าครั้งเดียว ถ้าเงินหมดก็ต้องรอครั้งถัดไป ความปลอดภัยของชีวิตขึ้นอยู่กับวันเงินเดือนออก แต่คนรวยไม่เคยคิดแบบนั้นแม้แต่วันเดียว เขาไม่ให้ชีวิตขึ้นอยู่กับแหล่งรายได้เดียว เขาสร้างสายเลือดทางการเงินหลายเส้น รายได้เล็ก รายได้กลาง รายได้ใหญ่ รายได้จากธุรกิจ รายได้จากสินทรัพย์ รายได้จากความคิด รายได้จากค่าเช่า รายได้จากหุ้น รายได้จากดอกเบี้ยของธุรกิจ รายได้จากลิขสิทธิ์ รายได้จากระบบ รายได้ที่ทำงานโดยไม่ต้องแลกเวลากับเงิน
เมื่อรายได้ไหลเข้าจากหลายทิศ เขาไม่ต้องเก็บเงินสดเลย เพราะเขามีเงินสดใหม่เข้ามาเสมอ เหมือนคนที่มีบ่อน้ำหลายสาย ไม่จำเป็นต้องกักน้ำไว้ในถังขนาดใหญ่ เพราะน้ำใหม่จะเติมเข้ามาตลอดเวลา และเพราะเหตุนี้ คนรวยจึงกล้าลงทุน กล้าขยายกิจการ กล้าเสี่ยงในระดับที่คนทั่วไปคิดว่า บ้า แต่แท้จริงแล้ว เขาไม่ได้เสี่ยงมากไปกว่าคนทั่วไปเลย เพียงแต่คนทั่วไปเสี่ยงแบบที่ไม่รู้ตัว เสี่ยงโดยไม่เข้าใจเกม เสี่ยงโดยไม่รู้ว่าตัวเองกำลังเสียอะไรอยู่ทุกวัน เสี่ยงโดยคิดว่าตัวเองกำลังปลอดภัย เพราะการถือเงินสดเยอะๆ คือการเสี่ยงแบบแน่นอน คุณกำลังเสี่ยงกับเงินเฟ้อ เสี่ยงกับค่าเงินที่ลดลง เสี่ยงกับรายได้ที่ไม่โต เสี่ยงกับโอกาสที่คุณไม่กล้าจับ เสี่ยงกับการอยู่ที่เดิมนานเกินไป มหาเศรษฐีจึงเลือกที่จะเสี่ยงแบบมีความรู้ แทนเสี่ยงแบบไม่ได้รู้ตัว เขารู้ว่าถ้าเอาเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ถูกต้อง แม้ยามเศรษฐกิจตกต่ำมันก็ยังเติบโตในระยะยาว เหมือนคุณปลูกต้นไม้ แม้วันนี้มันยังเล็ก แต่วันหนึ่งมันจะใหญ่จนให้ร่มเงาและผลประโยชน์จำนวนมหาศาล ในขณะที่เงินสดเหมือนดอกไม้สดในแจกัน สวยชั่วคราว แต่เหี่ยวเฉาแน่นอน ไม่มีทางโต ไม่มีทางออกผล ไม่มีทางเพิ่มมูลค่า มีเพียงเวลาที่คอยกัดกินมันให้เล็กลง นี่คือคำถามที่คนรวยจะถามเสมอ สิ่งนี้โตไหม ถ้าไม่โต จะไม่ถือ จะไม่สะสม จะไม่เก็บไว้ให้เปลืองเวลา คนทั่วไปคิดว่าเงินสดเยอะคือการเตรียมพร้อม แต่คนรวยเตรียมพร้อมด้วยสินทรัพย์ ด้วยระบบ ด้วยโครงสร้างที่ทำงานแทนเขา
และเพราะแบบนี้ คนรวยจึงไม่ค่อยเครียดเรื่องเงิน ไม่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาเท่าไหร่ เขารู้ว่ารายได้จะเติมกลับเข้ามา เขารู้ว่าเงินจะโตขึ้น เขารู้ว่าเงินไม่หยุดทำงาน เขารู้ว่าเขาไม่ต้องพึ่งพาเงินก้อนที่เหลืออยู่ในบัญชี แต่คนทั่วไปเวลามีรายจ่ายใหญ่ จะต้องดึงเงินเก็บมาใช้ ความเครียดเริ่ม ความกลัวเริ่ม มองบัญชีแล้วตัวเลขลดลง ยิ่งเห็นเงินลดเท่าไหร่ก็ยิ่งกังวล เพราะเงินสดไม่เพิ่มกลับมาเอง มันไม่โต มันไม่วิ่งหาโอกาส มันไม่สร้างอะไรเพิ่ม และนี่คือปัญหาใหญ่ของคนส่วนมาก พวกเขาพึ่งพาเงินสด แทนที่จะสร้างระบบ พวกเขาพึ่งพาเงินเก็บ แทนที่จะสร้างสินทรัพย์ พวกเขาพึ่งพาอดีต แทนที่จะสร้างอนาคต มหาเศรษฐีไม่เคยมองเงินที่เขามี แต่เขามองสิ่งที่เงินกำลังจะสร้างให้เขา นั่นคือจุดต่างที่ทำให้เขาเติบโตเร็วกว่า ก้าวไกลกว่า และหลุดจากความกลัวเรื่องเงินไปก่อนคนทั่วไปหลายสิบปี คุณรู้ไหมว่าทำไมคนรวยจึงกล้าใช้เงินมากกว่าคนจน ไม่ใช่เพราะเขาฟุ่มเฟือย แต่เพราะเขาใช้เงินเหมือนเมล็ดพันธุ์ ไม่ใช่เหมือนของสะสม เขารู้ว่าเงินทุกบาทที่ปล่อยออกไป เพื่อให้มันทำงาน จะย้อนกลับมาหาเขามากกว่าเดิมหลายเท่า ไม่ใช่วันนี้ แต่ในอนาคต ไม่ใช่ทีเดียว แต่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และนั่นคือวิธีที่เงินสร้างเงิน ไม่ใช่การนอนนิ่ง ๆ อยู่ในบัญชี เหตุผลลึกอีกอย่างที่มหาเศรษฐีไม่ชอบเก็บเงินสดคือ การเก็บเงินสดทำให้สมองของคุณคิดแบบตั้งรับ แต่คนรวยคิดแบบรุก สองสิ่งนี้ต่างกันเหมือนคนที่ถือโล่กับคนที่ถือดาบ คนที่ถือโล่จะยืนรอว่าความเสี่ยงจะมาถึงเมื่อไหร่ แต่คนที่ถือดาบจะเดินไปหาความเป็นไปได้ก่อนใคร พวกเขามักเป็นคนที่เริ่มก่อน ลองก่อน ล้มก่อน แต่ลุกก่อน และประสบความสำเร็จก่อนเสมอ คุณลองสังเกตคนที่เก็บเงินสดเยอะๆ เวลามีโอกาสเข้ามา เขาจะลังเลก่อนเสมอ ถามคำถามเดิมๆ ปลอดภัยไหม ชัวร์ไหม มันเสี่ยงเกินไปหรือเปล่า คำถามเหล่านี้ทำให้พวกเขาช้าลงเรื่อยๆ และในโลกนี้ความช้ามีราคาเสมอ ราคานั้นคือโอกาสที่หายไปตลอดกาล แต่คนรวยเวลามีโอกาสมาถึง เขาจะถามคนละแบบ โอกาสนี้จะโตได้ขนาดไหน ความเสี่ยงคืออะไร และฉันคุมมันได้อย่างไร สิ่งนี้จะพาฉันไปไกลกว่าเดิมแค่ไหนในอนาคต คนทั่วไปถามด้วยความกลัว แต่คนรวยถามด้วยความเข้าใจ และความต่างของคำถามคือความต่างของชีวิต ในความเป็นจริง มหาเศรษฐีไม่ได้ชอบความเสี่ยง เขาชอบความเสี่ยงที่คำนวณแล้ว เขาไม่ใช่คนบ้าบิ่น เขาเป็นนักวางแผน เป็นคนคิดเป็นชั้น และใช้ความเสี่ยงเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยง ในขณะที่คนทั่วไปใช้ความกลัวเป็นเครื่องนำทาง คนรวยใช้ความรู้ และเพราะเหตุนี้ เขาจึงไม่กลัวที่จะถือทรัพย์สิน แม้มูลค่าจะขึ้นลงทุกวัน เพราะเขามองระยะยาว ไม่ใช่มองพรุ่งนี้ ไม่ใช่มองสิ้นเดือน เขามองเป็นปี เป็นสิบปี เป็นชั่วชีวิต และในระยะยาว สิ่งที่ให้ผลตอบแทนเสมอคือ สินทรัพย์ที่ทำงานตลอดเวลา เงินสดไม่มีฤทธิ์แบบนั้น มันไม่สู้เงินเฟ้อ มันไม่สู้ระบบเศรษฐกิจ มันไม่สู้การเปลี่ยนแปลงของโลก มันมีแค่หน้าที่เดียว คือรอวันลดค่า ลองคิดแบบนี้ ถ้าคุณมีเงินหนึ่งล้านบาท แล้วคุณเก็บมันไว้เฉยๆ สิบ ปีต่อมามูลค่ามันจะเหลือเท่ากับ หกแสน หรือ เจ็ดแสน ตามค่าเงินเฟ้อ คุณไม่ได้ใช้มัน คุณไม่ได้เสียมัน แต่มันหายไปเอง โดยที่คุณทำอะไรไม่ได้เลย แต่ถ้าคุณเอาเงินก้อนนั้นไปสร้างระบบ สร้างสินทรัพย์ สร้างธุรกิจ สร้างสิ่งที่ผลิตรายได้ สิบ ปีต่อมา คุณอาจมี สอง ล้าน ห้า ล้าน หรือ ยี่สิบ ล้าน ขึ้นอยู่กับว่าเงินก้อนนั้นทำงานเก่งแค่ไหน นี่คือเหตุผลที่มหาเศรษฐีไม่เก็บเงินสด เพราะเขาไม่ได้สนใจว่าเขามีเงินเท่าไหร่วันนี้ เขาสนใจว่าเงินวันนี้จะกลายเป็นอะไรในอนาคต จะงอกเป็นอะไร จะสร้างอะไร จะพาเขาไปที่ไหนในอีกสิบปีข้างหน้า และสิ่งหนึ่งที่คนรวยรู้ดีคือ เงินที่ไม่ทำงาน คือเงินที่กำลังตาย เหมือนคนที่ไม่ขยับร่างกายเลย ร่างกายจะเสื่อมเร็ว ในขณะที่คนที่ขยับตลอดเวลา ร่างกายแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ เงินก็เหมือนกัน ถ้ามันถูกปล่อยให้ทำงาน มันจะแข็งแรง ถ้ามันถูกแช่แข็ง มันจะเสื่อม
แต่อีกเหตุผลที่ลึกไปกว่านั้น คือคนรวยไม่ได้ใช้เงินเพื่อความมั่นคง พวกเขาใช้ความรู้เพื่อสร้างความมั่นคง เขาย้ายความปลอดภัยจากเงินที่ถืออยู่ ไปอยู่ที่ความสามารถในการสร้างเงินได้ไม่รู้จบ เขาไม่กลัวเงินหมด เพราะเขารู้วิธีสร้างมันใหม่ เขาไม่กลัวผิดพลาด เพราะเขาเคยล้มและรู้วิธีลุก เขาไม่กลัวลงทุน เพราะเขามีความเข้าใจที่จะมองเห็นระยะยาว เขาไม่กลัวความผันผวน เพราะเขารู้ว่าความผันผวนคือราคาแห่งการเติบโต ในขณะที่คนทั่วไป กลัวทุกอย่างที่ขยับ และรักทุกอย่างที่นิ่ง แม้มันจะนิ่งเพื่อรอวันตายก็ตาม นี่คือความจริงที่เจ็บปวดของโลกการเงิน คนที่ยิ่งกลัวความเสี่ยงมากเท่าไหร่ ยิ่งเจอความเสี่ยงใหญ่กว่าในระยะยาว เพราะเขาเลือกที่จะหยุดนิ่ง และการหยุดนิ่งในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวัน คือการถอยหลังแบบไม่รู้ตัว อีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่มหาเศรษฐีไม่ชอบเก็บเงินสดก็เพราะ เขารู้ว่าโอกาสใหญ่ ๆ มักจะมาแบบไม่บอกล่วงหน้า และเวลามันมา มันต้องการเงินที่พร้อมขยับ ไม่ใช่เงินที่ถูกเก็บไว้ในที่ปลอดภัย เพราะความปลอดภัยสูงเกินไป เท่ากับความไม่ยืดหยุ่น ลองคิดในมุมนี้ โอกาสเป็นเหมือนรถบัส มันไม่จอดนาน ไม่รอใคร ไม่ถามว่าใครพร้อม มันแค่จอดแล้วออกอีกครั้ง คนที่ขึ้นทัน คือคนที่ไม่ต้องวิ่งไปหากระเป๋าสตางค์ ไม่ต้องขุดเงินใต้หมอน ไม่ต้องลังเลว่าจะขึ้นดีไหม พวกเขามีเงินที่พร้อมทำงาน และพร้อมโดดขึ้นรถทันที มหาเศรษฐีจึงไม่เก็บเงินสด พอเขาเก็บความพร้อมในใจมากกว่าความพร้อมในบัญชี
เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจคือ เงินสดไม่เคยเติบโตด้วยตัวมันเอง คุณถือเงินไว้เฉยๆ มันไม่ได้ทำงานให้คุณแม้แต่นาทีเดียว และนี่คือเหตุผลลึกๆ ที่มหาเศรษฐีจำนวนมาก เกลียด การถือเงินสดในสัดส่วนสูงของชีวิต ลองคิดภาพตาม คุณถือเงินหนึ่งล้านไว้ในบัญชี เวลาผ่านไปหนึ่งปีไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่ในโลกความจริง ราคาของทุกอย่างขยับขึ้นแบบเงียบๆ ข้าวของแพงขึ้น บ้านแพงขึ้น ค่าแรงขึ้น ต้นทุนขึ้น เงินล้านของคุณซื้อได้น้อยลงกว่าเดิม แต่ถ้าเป็นมหาเศรษฐี เขาไม่ยอมปล่อยให้เงินนิ่งเฉยขนาดนั้น เพราะเขามองเงินสดว่าเหมือนกองทัพ ที่ถ้ายืนเฉยๆทั้งทัพก็ไม่มีใครไปตีเมืองไหนได้เลย มหาเศรษฐีจึงทำตรงกันข้าม ทันทีที่ได้เงินสด เขาจะคิดทันทีว่า เงินก้อนนี้จะไปทำงานที่ไหนได้ดีที่สุด เขาจะมองหาที่ให้เงินเติบโตได้ ไม่ใช่ที่ให้เงินหลับ และนี่คือความจริงอีกด้านที่คนทั่วไปไม่ค่อยรู้ เงินสดมากเท่ากับความเสี่ยงมาก ถ้าคุณไม่ใช่คนรวย ฟังดูขัดแย้งใช่ไหม แต่เป็นความจริงที่โหดมากเช่นกัน เพราะเงินสดทำให้คนรู้สึกปลอดภัยผิด คุณรู้สึกว่ามีเงินในบัญชีเยอะขึ้น คุณรู้สึกว่าควบคุมชีวิตได้ แต่ความรู้สึกนั้นเป็นภาพลวง มหาเศรษฐีจำนวนมากเคยล้มเหลว เคยเห็นการเงินพังเป็นโดมิโน เพียงเพราะถือเงินสดมากเกินไปในเวลาที่เศรษฐกิจผันผวน และเขาเรียนรู้บทเรียนใหญ่ที่สุดบทหนึ่งว่า เงินสดไม่ใช่เกราะป้องกันชีวิต เงินสดคือก้อนน้ำแข็งที่กำลังละลายอยู่ตลอดเวลา บางคนละลายช้า บางคนละลายเร็ว แต่ไม่มีใครที่เก็บไว้เฉยๆ แล้วโตขึ้นเอง
เวลาของคุณเดิน เวลาเศรษฐกิจเดิน แต่เงินสดไม่เดินตาม มันหยุดอยู่กับที่ และนั่นคือข้อเสียร้ายแรงที่สุด และถ้าคุณสังเกตดีๆ คุณจะเห็นปรากฏการณ์ที่ชัดมากในหมู่คนรวย เขามีเงินเยอะ แต่เงินสดเขาน้อย เพราะเงินของเขาไปอยู่ในหุ้นที่สร้างรายได้ ธุรกิจที่ทำกำไร ที่ดินที่มูลค่าเพิ่ม ตราสารหนี้ที่ให้ดอกเบี้ย สินทรัพย์ที่สร้างกระแสเงินสด พูดง่ายๆ คือ เขาเปลี่ยนเงินสดเป็นเครื่องจักรทำเงิน ต่างจากคนทั่วไปที่เปลี่ยนเงินสดเป็นของใช้ หรือไม่ก็ปล่อยทิ้งไว้เฉยๆ นี่แหละ ความต่างที่ลึกที่สุด และยิ่งคุณเข้าใจความจริงข้อนี้เร็วเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งเข้าใกล้วิธีคิดของคนที่เติบโตทางการเงิน เร็วขึ้นเท่านั้น เพราะมหาเศรษฐีทุกคนบนโลกมีสิ่งหนึ่งเหมือนกัน เขาไม่เคยมองเงินเป็นของสะสม เขามองเงินเป็นพลังงาน และพลังงานต้องถูกใช้ ต้องถูกส่งไปทำงาน ต้องถูกขยาย ต้องถูกทวีคูณ ลองคิดตาม ถ้าคุณเก็บเงินสดไว้เฉยๆ คุณกำลังเก็บความเสี่ยง ไม่ใช่เก็บความมั่งคั่ง ถ้าคุณเก็บเงินสดมากเกินไป คุณกำลังปฏิเสธโอกาส โดยที่ไม่รู้ตัว ถ้าคุณตื่นเต้นเวลาเห็นบัญชีตัวเลขสูงขึ้น แต่มันไม่เคยทำงานแทนคุณ คุณแค่กำลังกอดน้ำแข็งก้อนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งละลายเร็วขึ้นเมื่อเศรษฐกิจร้อนขึ้น นี่คือสาเหตุที่มหาเศรษฐีไม่เคยเสพติดเงินสด เขาเสพติดการเติบโต เขาเสพติดผลลัพธ์ เขาเสพติดอิสรภาพที่เกิดจากกระแสเงินสด ไม่ใช่เงินสดที่นิ่งเฉย แล้วชีวิตคุณล่ะ ทุกวันนี้เงินของคุณกำลังเติบโต หรือกำลังละลาย
เรามาต่อกันให้ลึกกว่าเดิมอีกชั้น ว่ามหาเศรษฐีเอาเงินสดไปทำอะไร และเขาคิดอย่างไรเวลาจะกระจายเงิน
และทั้งหมดนี้ คือเหตุผลที่มหาเศรษฐีบนโลกใบนี้ไม่เคยหลงใหลในเงินสด ไม่เคยหลงในตัวเลขในบัญชี ไม่เคยดีใจเกินเหตุเวลามีเงินสดกองอยู่ตรงหน้า เพราะเขารู้ความจริงง่ายๆ แต่คนส่วนใหญ่ไม่เคยเข้าใจ เงินสดไม่ได้ทำให้คุณรวยขึ้น เงินสดทำให้คุณรู้สึกรวยเฉยๆ ความรู้สึกนั้นสวยงาม แต่ไม่มีน้ำหนักมากพอที่จะพาคุณไปไกลกว่าชีวิตเดิมๆ มหาเศรษฐีรู้ว่า ถ้าคุณต้องการชีวิตที่ใหญ่กว่าเดิม คุณต้องให้เงินทำงานแทนคุณ ไม่ใช่คุณทำงานแลกเงินไปตลอดชีวิต เขาเลือกเติบโตมากกว่าสะสม เลือกกระแสเงินสดมากกว่าเงินสด เลือกผลลัพธ์ที่งอกงามมากกว่ากองเงินที่นิ่งเฉย และที่สำคัญ เขารู้ว่าเวลาคือทรัพยากรที่แพงที่สุด ทุกวินาทีที่เงินนอนนิ่ง คือวินาทีที่โอกาสหลุดมือ สุดท้ายแล้ว ความมั่งคั่งไม่ได้ถูกสร้างขึ้นในบัญชีธนาคาร แต่มันถูกสร้างขึ้นในวิธีคิด ในการตัดสินใจใช้เงิน ในวิธีที่เรามองโอกาส และในความกล้าที่จะให้เงินออกไปทำงานแทนเรา ทุกบาททุกสตางค์ที่คุณถืออยู่ตอนนี้ มีศักยภาพจะกลายเป็นเครื่องจักรทำเงิน ขยายชีวิต เพิ่มอิสรภาพ และทำให้อนาคตของคุณใหญ่กว่าปัจจุบันหลายเท่า แต่มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณกล้าที่จะคิดแบบเดียวกับมหาเศรษฐี กล้าที่จะเลิกเก็บเงินด้วยความกลัว และเริ่มใช้เงินด้วยความเข้าใจ วันหนึ่ง คุณจะมองย้อนกลับมาแล้วรู้ว่า การเลิกยึดติดกับเงินสด คือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพทางการเงินของคุณเอง จำไว้นะ เงินสดทำให้คุณรู้สึกดี แต่เงินที่ทำงานแทนคุณทำให้คุณมีชีวิตที่ดีได้จริง คุณเลือกอะไร ขอบคุณที่ฟังจนจบ ขอให้ทุกการตัดสินใจของคุณพาไปสู่อนาคตที่ใหญ่กว่าเดิม และขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณเริ่มมองเงิน ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความกล้าจะเติบโต แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์ถัดไป ขอให้คุณโตขึ้นในทุกวัน ทั้งความคิด ชีวิต และการเงินของคุณเอง